ที่มาที่สร้างตรงนี้เนี่ยมายังไงครับต้นสายปลายเหตุ
อ๋อ ก็ ถ้าจะทานนิยายเนาะ
ครับ
ก็ฝันเห็นมูลดินว่าตรงเนี้ย
โอ้เครื่องบินทำไมมาตอนนี้เยอะเลย
<laughs> เครื่องบินเขาผ่านบ่อยค่ะ
<laughs> อ๋อครับ
ฝันเห็นมูลดินว่าเขาถมไว้แล้ว
อ๋อครับ
ที่ตรงนั้นถมไว้แล้วเหมาะสำหรับสร้างพระนอน
อันนี้ใครฝันครับ โอ้พี่ฝันเอง
ก็ว่าสร้างพระนอนก็ลองวิ่งดูอะเราก็
ครับ
ลองวิ่งดูว่าจะมีตามที่ฝันหรือเปล่า
ครับ
ก็วิ่งดูวิ่งไปวิ่งมาก็ บังเอิญมาเจอที่นี่
มาเจอที่นี่
ก็เลยมาคุยกับชาวบ้านมาคุยกับผู้นำบอกว่า พอจะได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ทางนี้เขาก็พร้อมอ่ะทางวัดเขาก็พร้อม
ที่ ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะหรือว่า
จ้ะสาธารณะ
อ๋อที่สาธารณะ
เป็นขึ้นเขาขึ้นให้เป็นของวัด
อ๋อของวัดวัดที่อยู่ด้านหลัง ตรงนี้ด้านหน้าเนาะ
วัดพระธาตุอินแปงหรือศูนย์ปฏิบัติธรรมพระธาตุอินแปงที่ชาวบ้านเขาร่วมกันมาสร้าง
ครับ ครับ
ก็มาสร้างเสร็จก็ เราในนามที่แบบ พุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันสร้างหลายๆฝ่าย
อืมครับ
ตระกูลนั้นมาช่วยตระกูลนี้มาช่วยหลายๆจากสุรินทร์บ้างจากโคราชบ้างบุรีรัมย์บ้างค่ะ
อืม ครับเป็นความศรัทธาเนาะ
เป็นความศรัทธาค่ะไม่ได้ว่ามี
ครับ
แรงงานก็เกิดจากความศรัทธาอย่างท่านเนี้ย
ครับ
อาจารย์
เขาขุด
ที่กำลังถึงมาอาจารย์
ครับ
ดินจากเนี้ยมาถมตรงนี้
ภาวนุช
ครับผม
บุญนาคท่านก็มาช่วย
พอดี เราก็มา
ครับผมครับ
หลายคน
ฝันเห็นพอดีก็เลยเป็นประจวบ
สวัสดีครับ
จากโคราช
เหมาะ
อ๋อครับผมมา
มาจากโคราช
ก็อยู่ที่นี่ตลอดใครมา
จากโคราช
สายนู้นจะบางทีก็สายพระป่ามาช่วยบางทีก็
ทำบุญใครมา ตั้งกับตรงนี้
ตอนนี้ก็ทำไปเยอะ
ใจว่าต้นทุนคงสูง
สาย วัดท่าซุงมาช่วยบางทีก็หลายสายค่ะ
ถ้าเราไม่ไหวก็คือ
มาช่วยกัน
ครับ
ก็หยุดก่อนพอมีเงินมีทองเราก็มาสร้างต่อ
คนละไม้คนละมือ ก็คือ
มา3 ปีแล้ว
ค่อยๆทำไป
ครับอันนี้เริ่มก่อสร้างมากี่ปีแล้วครับ
มีความฝันที่ดีไหมมานอนที่วัด
ก็สร้างตั้งแต่ปี 64 ถ้า
เคยฝันได้โชคลาภอะไรเคย
64
ได้ไหม
นับถึงสิงหา
ก็ มีตลอด
ก็คือ
มีตลอด
3 ปี
อืมครับผมงบประมาณก็อย่างว่าเนาะ
งบประมาณไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ช่วย
ก็งบประมาณน่า
หลายๆคนหลายๆหลายๆส่วน
จะบานแล้วมาถูกช่วงที่เหล็กแพงค่ะ
โอ้ครับ
ก็เราก็ค่อยทำไป
ครับ
ก็มีศรัทธาญาติโยม ญาติกัลยาณมิตรเขาก็มาช่วยคนละ 1,000 2,000 20 บาทก็เราก็ร่วมกันไป
อืม ครับ
เจ้าภาพใหญ่เขาก็มีเจ้าภาพเล็กเขาก็มี
ครับ
ก็ช่วยกันไปแต่ว่า ต้นบุญก็คือ พันเอกพิเศษจักรินทร์จิตคติ
โอ้เป็นทหารเนาะ
เป็นทหารท่านก็สละ
ครับ
เงินเดือนท่านเดือนละแสนมาเป็นตัว
โอ้
ตัว เป็นทุกเดือนค่ะ
ครับ ก็คือสร้างขึ้นจากความศรัทธานะครับ
มารวมกันศรัทธามารวมกันศรัทธา
มารวมกันครับ งบประมาณน่าจะหลายร้อยล้าน <laughs> ครับ
ก็งบประมาณก็ที่เราใช้ไปแล้วคือเรา รวมตัวก็คือประมาณ 50 ล้าน
อืม ประมาณ 50 ล้าน
แต่ที่ไม่ได้เยอะมากมายเพราะว่า
ครับ
เราลงแรงเอง
ครับ
แรงงานเนี่ย ที่ อย่างหมู่บ้านเนี่ยบ้านมาจากบ้านยางใกล้ๆนี่ค่ะ
ครับ ครับ ก็มาช่วย
เขาก็มาช่วยเขาไม่คิดค่าแรง
อืมครับผม
มาช่วยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคุณหมอคุณครูคุณอะไรมาช่วย
อันนี้จะสร้างเป็นพระนอน
จ้ะพระนอน
เป็นพระนอนที่มีขนาดความยาวเท่าไหร่ครับ
108 เมตรความสูงจ้ะ
ทั้งหมดร้อย
108 เมตร
องค์พระ
จ้ะจะองค์พระค่ะ
องค์พระ108 เมตรจาก
จากพระเศียรถึงพระบาท
108 เมตร
จ้ะ
อืมครับผม
แต่ก็สร้างเสร็จก็จะวัดอีกทีว่าเท่าไหร่
อืมครับผม
เพราะว่าบางทีก็อาจจะไม่ถึงบางทีก็
มี
อาจจะเกินอย่างเงี้ยนะ
ครับ
<chuckles>
อ๋อมีที่มาไหมครับที่ว่ากำหนดว่าต้องสร้าง108 เมตร
ก็ เราอยากสร้างให้แบบว่าใครมากราบก็ให้ได้พร108อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับผม
ให้มีความสุขสบายให้มี
อืมครับ
ความสุขเหมือนกับพระกำลัง
ครับผม
ไสยาสน์
ครับ
อย่างนี้นะ อยากให้แล้วก็เราก็จะ สร้าง พระ องค์เล็ก 84,000 องค์บรรจุ
อ๋อบรรจุด้านใน
บรรจุบรรไหนใครมากราบก็ได้กราบพระ
ครับส่วน ครับ
เหมือนทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปด้วย
ครับด้านในองค์พระนี่จะเป็น
ก็มี คนฝันว่า พี่เนี่ย
ครับ
ไปบอกเขาว่า09เขาก็ได้เขาก็ได้
09 เขาก็ได้09
เขาก็ได้09 เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ได้อย่างนี้นะ
แล้ว ครับ แล้วงวดนี้มีไหมครับได้ฝันบ้างไหม
เขาบอก2 งวด
อืม
คือพี่เนี่ยไม่รู้เรื่องหวยหรอกไม่ได้เคยไม่ได้สนใจแต่เขาฝันว่าพี่ไปบอก
ครับ ครับผม อ๋อ
ก็มีเขาฝันได้2 งวดก็คือ0809ก็08 ยังไม่ออก
08 08 09ยังไม่ออกพอดี
009ออกแล้ว 08 ยังออก
09 ออกไปแล้ว 08ยังไม่ออกงวดนี้ก็เอา08 เนาะ
ก็ลองเสี่ยงดวงดูเพราะว่า
ครับครับ
เรื่องหวยเรื่องอะไรก็ไม่ได้ สนใจปานไหน
<laughs> ครับเพราะว่า
บางทีลืมเลยว่าหวยเขาออก <chuckles> เพราะว่าเห็นอ้าวทำไม
<laughs> เออครับผม
คนไม่เห็นมาช่วยเราก็ไปซื้อหวย <laughs> เขาไปตามซื้อลอตเตอรี่
ครับ ครับแล้วพอดี08นี่มาตรงกับความยาวขององค์พระ
จ้ะจ้ะ
108
108
108ก็108
อ่า
อ๋อ
ก็บอกเขาว่าเอาถ้าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆกันเป็นเรื่องของเขาซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบอะไรเงี้ยนะเออ
ครับ ครับ ครับครับก็ลองเสี่ยงโชคดูเนาะเป็นแนวทางให้ <laughs> ถ้าใครชอบก็ลองเอาไป
เออ อืมค่ะ เออ ที่นี่ก็มีแปลกๆเช่น
ครับ
เราทำงานอยู่เขาก็มา รถก็มาเททราย
อืมมาเททราย
มาเททรายไม่บอกเลยนะ
ไม่บอก
ไม่บอกเลยนะว่าใครบริจาค
อืม
อืม
<laughs> บางทีก็มาเอาปูนลง
เอา มาให้แต่ไม่บอกว่าใครเอามา
เออ
อ่า
ก็บอกก็ไปถามรถมาอยู่ไปถามว่าใครบริจาคคะจะได้เขียนไว้ 1 คิว2
อืม
คิว
ครับ
ปูนอะไรอย่างเงี้ยน่ะเออ
ครับผม
แต่1 ถุง2 ถุงเขาก็บอกว่าเขาไปจ่ายเงินให้เขาไม่บอกชื่อ
เริ่ม อืม <laughs> ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะแต่อยากร่วมทำบุญร่วมสร้างนะครับ
<laughs> บางทีก็เอามาทรายมารถหนึ่งอ่ะรถหนึ่งดำหนึ่งอ่ะ
ครับ
<laughs> อืม
ก็คือ
แต่กำหนดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไม่รู้เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็
ถ้าสร้าง
ทำไป
คือ
ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ครับ
ทำไปเรื่อย
พยายามจะให้เสร็จปี66ค่ะไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยเปื่อย
อืม พยายามจะเร่ง
ๆอ๋อ
พยายามจะเร่ง
ครับ
ปี 66ก็6ก็ปีนี้เนี่ย
ถ้า แต่ว่าช่วงนี้ ว่าจะก็ว่าจะสร้างพระเศียรกับพระพักตร์คือหน้า
อืม
ครับตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ตอนนี้แต่ว่า
ขึ้นโครงเหล็กอยู่
ฝนตกทุกวันเราไม่กล้าขึ้น
ครับ
ก็รอให้เหือดเหือดสักหน่อยเราก็จะเอา
ครับผม
ที่ทำเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น
ครับ
ค่ะก็เหลือส่วนพระเศียรนี่แหละ
ครับ
ส่วนพระวรกายหรือว่าตัวลำตัวท่านก็เหลือตกแต่งนิดๆหน่อย
ต่อไปถ้าสร้างเสร็จก็จะเปิดเป็นสถานปฏิบัติธรรม
ๆจ้า
ใครอยากมาปฏิบัติธรรมก็มาได้
ก็ทางก็จะส่งมอบให้ทางวัดเข้าไปเลยค่ะ
ส่งมอบให้ทางวัด
เป็นทางวัดดูแลรักษาไป
ก็คือ
ก็สาธุด้วยนะครับ
คุณแม่เนี่ย สร้างด้วยตนเอง
สร้างด้วยตนเองคือเป็นคนริเริ่ม
นี่เริ่ม
แล้วก็มี
มีนิมิตฝัน
คนมาร่วมเนาะ
ค่ะคนมาร่วม หลายวิชาชีพเข้ามาร่วมทั้ง
อืม
ประชาชนเราอะไรอย่างนี้นะ
คนที่มีความศรัทธาก็มาร่วมช่วยกัน
ส่วนมากเขาก็ศรัทธาหลวงปู่สมานโอภาโสนี่แหละค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นคำทำนายคำอะไรท่านบอกว่าตรงนี้นะจะเป็นพระนอน
ครับ
ตรงนั้นเป็นโรงเรียนตรงนี้ก็เป็นไปตามคำท่านหมด
อืม
เรามาสร้างเราก็ไม่รู้ว่าท่านทำนายไว้
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอมาตรงเราก็รู้สึกอุ่นใจอะ
ครับผม
ว่าเออมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในคำทำนายท่านอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม ครับขอบคุณคุณพี่มากครับผมที่ให้ข้อมูลนะครับผม
ค่ะค่ะขออนุญาตทำงาน
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณแม่ก็มาจากโคราชเนาะมาช่วยทำ ช่วยสร้างร่วมสร้าง
เข้าไปดูใน YouTube ด้วยแม่
นะครับร่วมสร้างด้วยกัน